อีซูซุเฮียมงวนมิลเลอร์สาขาหนองคาย วันนี้จะพาทุกท่านไปทดลองขับรถ MU-X กันนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เดินทางมาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราอธิบายการใช้งานของรถยนต์ของเราก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันค่ะ
เก้าตัวนั้นจะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ ตัวนี้จะมีระบบ เอ ดี เอ เอส สิบเอ็ด จุดนะคะ แล้วก็มีกล้องเรดาร์ ตัวนี้จะมีเป็นเรดาร์คู่นะคะ คอยจับสัญญาณหรือว่าภาพ สาม มิตินะคะ เวลามีวัตถุนะคะ เคลื่อนไหวด้านหน้ารถเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีปุ่ม จุดอับสายตานะคะ แล้วก็จะมี ปุ่มเรดาร์เตือนขณะถอยเซ็นเซอร์รอบคัน แปด จุดนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมี Push Start Cruise Control แล้วก็ Stop and Go ให้เราด้วย
หลังจากอธิบายการใช้งานกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทดสอบสมรรถนะของรถ MU-X กันเลยค่ะ
สำหรับลูกค้าที่ร่วมกิจกรรมทดลองขับนะคะ ทางอีซูซุเฮียมหงวนมิลเลอร์ของเรามีของชำร่วยแจกฟรีให้ด้วยนะคะ